นายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชรไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุน สสส กล่าวภายหลังร่วมเปิดงานกิจกรรม นิด้า Love Runner สองพันยี่สิบห้า ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า ว่า สสส ให้การสนับสนุนจัดงานเดินวิ่งกว่า หนึ่งพัน สนามต่อปี ความพิเศษของสนามวิทยาเขตสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาก็คือ งานวิ่งแนวใหม่ที่ส่งเสริมให้เกิดกระแสการออกกำลังกาย ควบคู่กับการเลือกกินอาหารที่ดีไม่ก่อให้เกิดโทษ โดยให้ความสำคัญกับการสร้างระบบนิเวศอาหารปลอดภัย เน้นลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงอาหารที่ปลอดภัย ผ่านตลาดสีเขียว ซึ่งดำเนินการครอบคลุมตั้งแต่การผลิตไปสู่การกระจาย การแปรรูป การตลาด และผู้บริโภค
การออกกำลังกายเนี่ยคือการลงทุนกับชีวิตของเรานะครับในการที่ทำให้อายุเรายืนยาว ไม่เป็นโรคที่ป้องกันได้ก็คือโรคเบาหวานความดันไขมันนะครับโลหิตสูงแล้วก็โรคอัมพาตโรคหัวใจเนี่ยนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องอาหารอาหารที่สำคัญก็คืออาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับต้องมีไฟเบอร์ที่สูงครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือผักครับตลาดสีเขียวจึงเป็นจุดสำคัญครับที่มาเชื่อมต่อการออกกำลังกายในการที่ทั้งได้ออกกำลังกายด้วยในยามเช้าในบรรยากาศที่ดีนะครับอย่างที่นี่ก็เป็นอ่างซับประดูนะครับแล้วก็มาร่วมกันในการที่พูดคุยกันกับเพื่อนที่เข้าใจกันนะครับในการออกกำลังกายและยังได้มาเดินซื้อของจับจ่ายใช้สอยนะครับกับอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายทั้งผักที่จะเป็นผักออร์แกนิกนะครับที่ปลูกจากดินที่ดีแล้วก็ลดการใช้สารเคมีด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ชุมชนเองสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจชุมชนได้และทำให้เกิดการขับเคลื่อนในพื้นที่นะครับในการที่ให้คนมีสุขภาวะที่ดีร่วมกันนะครับและสสสเองเราก็คงจะไปร่วมมือกันในหลายจังหวัดนะครับที่จะมีการขับเคลื่อนในลักษณะนี้นะครับที่ทำให้สุขภาวะของคนไทยมีอายุยืนยาวและก็ไม่ติดเตียงและก็ไม่เจ็บป่วยที่โรคที่ป้องกันได้ครับ